สวัสดีครับ เกษตรนภัสชาแนลวันนี้ ผมได้พามาเที่ยว มาดูปราสาทช่างปี่นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลช่างปี่อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ปราสาทนี้เป็นปราสาทหินนะครับ สมัยอารยธรรมขอมเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ ช่างปี่นะครับ เป็นอโรคยศาลหรือ เป็นโรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาล เป็นหนึ่งในจำนวน102แห่งที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอมโบราณโปรดให้สร้างขึ้นนะครับ อายุ ในราวพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ก่อด้วยศิลาแลงและหินทรายนะครับ ลักษณะเด่นเป็นอโรคยสถานคยศาลนะครับ หรือเป็นโรงพยาบาลสมัยโบราณนั่นเองนะครับ ไปผมจะพาเดินเข้าไปดู ถ้าสมัยนั้น สมัยขอมสมัยโบราณเนาะ ศตวรรษที่ 18 เนี่ย มีการสร้างโรงพยาบาลแสดงว่าอาณาจักรขอมนี่รุ่งเรืองมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นบาลาย เป็นบาลายสี่เหลี่ยมก็คือสระน้ำเนาะเขาจะเรียกบาลาย รู้สึกว่าจะมีทางหน่วยงาน อบต.ช่างปี่หรือไม่แน่ใจนะครับเขามี ปล่อยน้ำเข้ามาใส่ในสระนะครับเห็นว่าวันที่ 5 ที่ 6 เดือนหน้า จะมีงานนะครับ จะมีงานที่ปราสาทนี้นะครับ เป็นวัน จากที่ผมได้ข้อมูลเนาะวันที่ 6 มีนานะครับเดือน 6 มีนาเนาะจะเป็นวันที่พระอาทิตย์ จะส่องเข้าลอดช่องนี้ครับซุ้มประตูนี่ครับ เนี่ยครับ จากประวัติศาสตร์ที่เขาจารึกไว้ก็คือปราสาทช่างปี่ เป็นโรงพยาบาลนั่นเองนะครับ เป็นโรงพยาบาล ที่สร้างขึ้นที่มีคำสั่งให้สร้างขึ้น ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะครับ อาณาจักรขอม ปกติปราสาทที่เห็นกันจะเป็น โบราณสถานที่เป็น ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเนาะ แต่ปราสาทช่างปี่ สร้างขึ้น เป็นสถานพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลนะครับ ไปเราเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ ก็ตัวปราสาทจะสร้างด้วยหินศิลาแลงนะครับ เนี่ยครับ มองเข้าไปจะทะลุ จะมีห้องโถงอยู่ตรงกลางนะครับ ไปเราเดินเข้าไปกัน นี่นะครับ จะเป็นศิลาแลง ก็จะมีการบูรณะนะครับ มีการบูรณะสังเกตดูว่า หินนี้จะเป็นไม่ใช่ของเดิมนะครับ ส่วนที่เป็นของเดิมก็มีนะครับ คือนะ ก็จะมีหินก็มีของเดิม คือมันก็ต้องมีการบูรณะเนาะ เพราะว่ามันก็ต้อง ไปตามกาลเวลานะครับ เดินเข้าไปข้างใน อันตรงนี้ เดินเข้ามาจะเป็นห้องเล็กๆนะครับ เป็นห้องเล็กๆ เดินเข้ามาตรงกลางจะเป็นลานนะครับ แล้วก็จะมีองค์ปราสาทตั้งเด่นอยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือปราสาทตรงนี้ นะครับ บริเวณโดยรอบ ก็จะสร้างเป็นกำแพงนะครับ เป็นกำแพงล้อม เป็นกำแพง <laughs> ล้อมตัวปราสาทนะครับ โทษที นี่ครับ ถ้าสมัยนั้นมีการสร้างโรงพยาบาลเนาะ สมัยอาณาจักรขอม สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มีการสร้างโรงพยาบาลก็แสดงว่าอาณาจักรขอม ราวพุทธศตวรรษที่ 18 เนี่ย รุ่งเรืองนะครับ แสดงว่ารุ่งเรืองมาก ถ้าไม่รุ่งเรืองคงไม่มีการสร้างสถานที่พยาบาล หรือเปล่าครับ เพราะว่าสมัยโบราณเนาะ สมัยโบราณเนี่ย ถ้ามีการสร้างสถานที่รักษาพยาบาลเนี่ย ก็แสดงว่า ก็รุ่งเรืองนะครับ ก็ถือว่ารุ่งเรืองเนาะ กำแพงก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าปราสาทองค์นี้ คือ สร้างขึ้นมาเป็นไว้ตรงกลางเนี่ยเป็นไว้เป็นในประกอบพิธีหรือว่าไว้ทำ กิจกรรมในด้านไหนเนาะ ก็จะมี ชาวบ้าน มากราบไหว้นะครับ ก็สังเกตจะเห็นมีน้ำแดงนะครับผม ส่วนตรงกลาง ขออนุญาต เข้าไปดูนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ แต่ในส่วนของปลายเจดีย์ไม่มีแล้วนะครับ แต่จะเป็นห้องโถง เนาะ อันนั้นซุ้มประตูนะครับผม ตรงนี้ จริงๆ ตรงนี้ไม่ใช่ทางออกหรอก แต่ กำแพงน่าจะ เป็นทางเข้าเหมือนกันไม่ใช่ทางเข้า แต่น่าจะเป็นหินพังลงไปเนาะคนมันก็สามารถเดินออกได้ เอ๊ะเป็นประตูมากกว่าประตูครับประตู ก็จะมีช่องหน้าต่างเล็กๆนะครับ อันนี้เขาบูรณะนะครับ เพราะถ้าไม่บูรณะก็อาจจะพังลงมา นี่ครับภาพโดยรวมขององค์ปราสาทของตัวปราสาทเนาะ ปราสาทช่างปี่ ตั้งอยู่ในตำบลช่างปี่อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่ท่านอยากมาเที่ยวชม ก็มาได้นะครับ ไม่มีค่าไม่เขาไม่ได้ ไม่มีค่าเก็บ ไม่มีเก็บค่าเข้านะครับ ไม่มีเก็บค่าเข้า ก็สามารถเข้ามาชมได้เลย ก็ ตรงรอบล้อมปราสาทก็จะเป็นบริเวณกว้างอยู่ เป็นสนามนะฮะ ตรงนี้ทางหน่วยงานที่ดูแลน่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลช่างปี่เข้ามาดูแลเนาะ เขาก็จะปล่อยน้ำเข้ามาในสระ เพราะว่าวันที่ 5 ที่ 6 เดือนหน้าก็คือมีนาคมเขาจะจัดงานครับ จัดงานที่สถานที่ตรงนี้ที่ตัวปราสาทช่างปี่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจ